สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับซิ่นสวยๆของร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ เป็นช่อง YouTube ที่ มีผ้าทอของจังหวัดสุโขทัยมากที่สุดนะคะ เป็น YouTube ที่เราเผยแพร่ ศิลปะนะคะ เผยแพร่ศิลปะการทำซิ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซิ่นทำมือหรือทอมือธรรมดาที่ขายราคาเบาๆก็มีนะคะ ท่านใดที่ชอบเป็นความเป็นสุโขทัยจริงๆ ก็มีนะคะ ก็ด้านนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูนี่เลยนะคะ นี่อันนี้คืองานฝีมือจริงๆเลยนะคะ ที่ใช้เวลาทำนาน โอเคนะคะ วันนี้เรามีอะไรใหม่ๆมาอีกแล้วนะคะ ให้จับจองค่ะ เป็นซิ่น ราคาเบาๆอย่างนี้นะคะ อันนี้สีกะปิขายดีมาก อันนี้เป็นซิ่นลายตะว้านะคะ เป็นตัวซิ่นเนี่ยเป็น อย่างนี้ค่ะ เราจะให้ดูถ้างานทอมือนะ งานทอมือเราจะมีตัวซิ่นแล้วก็มีเชิง มีหัวซิ่นนะคะ ไม่ใช่ทอทีเดียวหมดเลยนะคะ เพราะงานทอมือที่พุ่งกระสวยไปมาเนี่ยหน้ามันจะแคบนะคะ เราไม่สามารถจะทอแบบเป็นผืนใหญ่ ถ้าเห็นเป็นผืนใหญ่ๆยาวๆนั่นคือทอโรงงานนะคะ ความแข็งแรงจะแตกต่างกันนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จกเนี่ยนะคะ จกเนี่ยก็จะมี2แบบนะคะ เป็นจกทอมือนะคะ จะไม่มีจกทอเครื่องจักรไม่มีนะคะ เครื่องจักรทำไม่ได้ แล้วก็มีพิมพ์ลายนะคะ อันนี้เราจะเป็นงานทอมือนะคะ ความ โดดเด่นจะไม่เท่ากับงานขนเม่นที่มีราคาสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูงานขนเม่น งานที่ใช้ขนเม่นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ท่านใดสนใจชอบนะคะ นี่นะคะ อย่างนี้เลย นี่งานขนเม่นนะคะ อันนี้เป็นงานขนเม่น เขาจะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ งานขนเม่นจะใช้เส้นต่อเส้นใช้ปลายขนเม่นทำนะคะ แต่งานทอมือเนี่ย จะทอ เฉยๆนะคะ ทอธรรมดาประมาณนี้ ถ้า คนที่คร่ำวอดในวงการซิ่น งานฝีมือของจังหวัดต่างๆ ของภาคต่างๆ จะต้อง ใช้แบบนี้นะคะ เพราะงานนี้เป็นงานฝีมือศิลปะบนผืนผ้าจริงๆนะคะ ผืนนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 5,500 นะคะ นี่เลยนะคะมาวันนี้เรามีราคาเบาๆนะคะ 1,800 ทุกผืนนะคะ เอาเป็นผืนแรกเลยนะคะ ผืนนี้นะคะ เป็นสีกะปินะคะ เป็นสีกะปิอมชมพูแบบนี้เลย ต่อด้วยเชิงตีนจกแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทสำหรับเก็บเงินปลายทางก็เพิ่มมาอีก50 บาทนะคะ 1,850 นะคะ วันนี้เรามีหลายผืนนะคะก็จะทำคลิปให้ไวขึ้นนะคะ สีเขียวเข้มนะคะสีเขียวเข้ม ต่อด้วยเชิงตีนจกสีแดงเป็นสไตล์บ้านหาดเสี้ยว สาวๆบ้านหาดเสี้ยวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนิยม ใส่กันแบบนี้นะคะ อันนี้ราคาเบาๆนะคะไม่ใช่จกที่เป็นงานขนเม่นนะคะราคาอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทนะคะอัดกาวให้เรียบร้อยด้านในนะคะไม่ต้องห่วงเลยสีเขียวเข้มค่ะสีเขียวเข้ม มาอีกผืนหนึ่งอันนี้เป็นซิ่นพื้นบ้านเหมือนกันเป็นลายแคบแย้นะคะ ลายแคบแย้จะเป็นประมาณนี้นะคะเป็นลายที่เรียกกันในพื้นบ้านนะคะทอมือนะคะสีเขียวเข้มเหมือนกัน นะคะก็จะอยู่ประมาณนี้ 1,800 บาททุกผืนนะคะ 1,800 บาททุกผืนท่านใดไม่สะดวกโอนเงินก็เก็บเงินปลายทางนะคะ นี่เลย สีเขียวเข้ม ท่านใดบางที เอาคลิปที่ปีที่แล้วมาถามว่าผืนนี้ยังอยู่ไหมนี่มันก็ไม่รอดนะคะไม่เหลือค่ะก็พยายามติดตามนะคะ ถ้าติดตามอย่างดีที่สุดก็กดกระดิ่งแล้วก็กด ตัวหนังสือสีแดงๆใต้คลิปนี้เลยนะคะลองดูนะคะ ท่านที่ไม่เข้าใจลองค้นหานะคะลองดูวิดีโอแล้วมันจะมีตัวหนังสือคำว่าติดตามอยู่ด้านล่าง นะคะอยู่ด้านล่างไม่ใช่ในจออยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะกดแล้วก็เดี๋ยวเราทำอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเขาก็จะไปเด้งในหน้าจอของท่านเองอะนะคะไม่ยากสีม่วงสีม่วงคนถามเยอะมากขายดีแล้วก็ พลาดกันทุกคนนะคะคนที่จองคนแรกก็จะได้ไปอันนี้สีม่วงสดใสสีม่วงดอกมะเขือนะคะ เป็นลายตะล้อนะคะลายพื้นบ้านเป็นลายตะล้อดอกมะเขือนะคะต่อด้วยเชิงสีแดงสดใส นะคะสดใสสวยงามท่านใดถูกใจนะคะพลาดจากคลิปอื่นๆแล้วมาลองมาจองคลิปนี้นะคะออกพรรษานี้ใส่เลยนะคะสีม่วงสดใสค่ะ 1,800 บาท 1,800 บาทนะคะสีม่วงเรามี2ผืน เหมือนกันนะคะ อ่ะผืนนี้บางทีมันจะมีความแตกต่างกันตรงเชิงนะคะเมื่อกี้เราทำสีเขียวเข้มไปแล้วลายตะว้าเหมือนกันแต่เชิงอ่ะจะมีความแตกต่าง เชิงเนี่ยก็จะเป็นงานทอมือเหมือนกันงาน handmade ก็จะมีความแตกต่างแต่ละครั้งแต่ละอย่าง มีการเล่นสีมีการเล่นลายแต่มองรวมๆแล้วมันจะคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันนะคะงานทอมือก็เหมือนงานฝีมืองาน handmade นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นผืนเดียวเท่านั้นอีกผืนหนึ่ง คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันทั้งหมดนะคะ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาท มาอีกแล้วสีแดงแล้วจกก็สวยมากนะคะจกทอแน่นมากเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นแดงช้ำๆนะคะแดงช้ำๆเป็นลายแคบแย้นะคะของพื้นบ้าน ของคนหาดเสี้ยวชาวหาดเสี้ยว ทอกันเลยนะคะกลุ่มแม่บ้านนะคะร้านเราเนี่ยก็เป็นศูนย์กลางเลยนะว่าคนทอกับคนซื้อนะคะแต่เราเป็นศูนย์กลางเราเป็นร้านเล็กๆนะคะไม่ใช่ร้านใหญ่แต่เราเป็นศูนย์กลางระหว่างคนทอกับคนซื้อนะคะราคาก็กลางๆนะคะ 1,800 บาทสำหรับสีแดงนะคะสีแดงลายแคบแย้นะคะสีแดงมะเหมี่ยวนะคะแดงไม่ใช่แดงแป๊ดนะคะ แดงประมาณนี้เลยนะคะจับจองกันมาค่ะ มาผืนสุดท้ายนะคะมาผืนสุดท้าย สวยๆกับสีเขียวอ่อนหรือเขียวขี้ม้า ลายแคบแย้นะคะก็เป็นป้องสีแดงๆนะคะอ่านยากก็เรียกว่าลายพื้นบ้านของอำเภอศรีสัชนาลัยก็ได้ค่ะเป็นงานทอมือนะคะ เราเอามาต่อกับเชิงตีนจก ที่มีความเป็นสีเขียวเหมือนตัวซิ่นนะคะที่มีความเป็นสีเขียวเหมือนตัวซิ่นซึ่งเวลาเอามาต่อกันแล้วสีเข้ากันมากนะคะสีนี้เลยสีเขียวอ่อนนะคะหรือเขียวขี้ม้าเขียวมะนาวแล้วแต่เราจะเรียกกันนะคะลายนี้เลยลายเล็กๆป้องเล็กๆนะคะ 1,800 บาทนะคะ 1,800 บาทจับจองกันมานะคะก็ผ่านไปแล้ว สำหรับ กี่ผืนนั่นแหละหลายผืนเหมือนกันนะคะลองถามดูนะคะว่าถ้าชอบหรือติดตาม อยากจะชมนะคะก็ ถ้าเล่น Facebook ก็อยู่ใน Facebook ก็มีนะคะพิมพ์คำว่าร้านบานเย็นผ้าทอนะคะก็จะเจอสินค้าในร้านอัปเดตเลยนะคะเข้าไปดูหน้าไทม์ไลน์ของ Facebook พิมพ์คำว่าร้านบานเย็นผ้าทอเราก็จะเจอกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าด้วยนะคะแม่ค้าจะได้มีกำลังใจหาซิ่นสวยๆมานำเสนอกันนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะสวัสดีค่ะ